จริงๆนะ อยากบุกจีน
Okay, good night, Charlie.
漫步在每一个街道，想在每个早上。
หลับไม่ได้นอนค่ำหลายอาทิตย์กันสุดท้ายก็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 ช่างมันครับพังพังไปเพราะว่าแค่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคิดได้แค่อย่างเดียวว่าเริ่มใหม่แต่มันก็มีความน่าเสียใจตรงที่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเราว่าแบบในความทุ่มเทนะหลายคนไม่ได้มาอยู่ในจุดที่ที่เราเป็นที่เราต้องต้องเหนื่อยที่เราต้องคิดเราต้องทุ่มเทอะไรหลายอย่างมากแต่ว่าสุดท้ายมันแบบพวกคุณไม่มีทางเข้าใจถ้าพวกคุณไม่ได้อยู่จุดที่ว่าพวกคุณเป็นคนทุ่มเททุกๆสิ่งทุกๆอย่างเสียหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพวกคุณก็เลยไม่ได้เข้าใจเลยพูดกันมาในมุมที่แบบเหมือนทวงบุญคุณเหมือนนู่นนี่อ่ะจริงๆนะอยากบุกจีน <laughs> บุกอยากบุกจีน <laughs> บุกทุกที่แหละจริงๆก็อยากไปในในทุกๆที่มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆต่างชาติก็จะได้เรียกว่าพัฒนาตัวเองขึ้นด้วยในในบางจุดแต่ก็เสียดายในโอกาสหลายๆจังหวะที่ว่ามันเคยมีโอกาสจังหวะที่มันดีที่สุดเนี่ยนะตอนนั้นมันคงเป็นอะไรที่แบบดีมากได้ได้มีส่วนร่วมให้โอกาสหลายๆคนจะมาย้ำเรื่องนึงนะครับผมผมจะบอกให้ว่าหนึ่งเรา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 ไม่ไม่ได้แอนตี้กับไม่ได้ไม่ได้เหมารวมนะครับไม่อยากให้เพื่อนเหมารวมทุกๆคนเพราะว่าผมจะบอกให้ว่าในแต่ละคนเนี่ยคือแต่ละคนผมก็ไม่ใช่คนดีนะครับแต่ละคนก็ไม่ใช่คนดีไปทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้คนไม่ได้เป็นคนเลวและพวกเขาหลายคนก็เป็นคนดีนะครับผมก็น้องๆหลายคนทำไมผมผมรู้สึกว่าจุดวันนี้ที่ผมอยู่อ่ะผมรู้สึกว่าถ้าใครมองว่าผมเป็นคนเห็นแก่เงินหรือหรือใดๆทั้งสิ้นนะผมคงไม่อยู่จุดนี้เพราะผมในหัวสมองผมอะยังคิดได้ไตร่ตรองได้ว่าทำอะไรลงไปแล้วจะเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่โอเคมันก็ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เริ่มใหม่ทำนู่นทำนี่ให้สนุกการที่เราจะ support ถ้าชีวิตเราครั้งหนึ่งมีโอกาสได้ให้โอกาสคน support ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วถ้าเรามีความคิดด้านที่คิดว่าเราไม่ควรให้โอกาสคนอื่นน่ะมันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับผมนะความคิดผมนะการที่ถ้าเรามาคิดว่าห้ามให้โอกาสคนนู้นห้ามให้โอกาสคนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้ชายผู้หญิงหรือใครต่างๆผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องแต่ผมตัวผมก็ฝืนๆอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าตอนนี้มันก็ ได้ทำอะไรหลายๆอย่างก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผมรู้สึกว่าดีกว่า เราจะได้มีความสุขด้วยอาจจะไม่ได้สิ่งดีๆอะไรตอบแทนกลับมาแต่ก็อย่างน้อยไม่อึดอัดแล้วก็ได้มีความสุขในในสิ่งที่เราได้ทำนะครับก็ย้ำนะครับผมว่าเพื่อนๆอย่าพยายามอย่าไปพิมพ์นะครับว่าคนนู้นไม่ดีไม่ดีนู่นนี่อะไรทุกอย่างก็คือ ดูกันไปยาวๆทุกคนทุกคนอยากได้โอกาสแล้วก็ สามารถสนับสนุนได้ได้ทุกคนนะครับผม เพราะว่าหลายคน เป็นคนที่น่ารัก น้องๆผมที่ผม ได้มีโอกาสให้โอกาสเขาหรืออะไรเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหากับใคร แทบไม่ไม่มีเลยนะครับ ลองพูดมาดิผมมีปัญหากับใครที่ผมเคยไปสนับสนุนหรือว่าเขาทำงานไม่เคยมีเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปมีปัญหากับคนอื่นทำไมถ้า แล้วก็ได้นั่งดูน้องๆทุกๆคน ได้นั่งดู เพื่อนๆทุกๆคนได้นั่งดูเพื่อนๆที่รอโอกาสหลายๆอย่างได้นั่งดูน้องๆที่เราเคยได้มีโอกาสคุยกัน ก็มีความสุขนะครับก็ได้เริ่มไปทักทาย หลายๆห้องหลายๆที่หลายๆเพื่อนๆหลายๆเชื้อชาติ มานั่งนึกก็เออเราก็ถือว่า ก็เป็นอะไรที่ที่ที่น่าภูมิใจระดับหนึ่งนะที่แบบเราเคยได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน ที่แบบว่าได้แบบทำให้หลายๆคนหลายๆชาติได้พูดภาษาไทยเป็นอะไรที่เวลาไปฟังเราไม่ได้เราไม่ได้ซาบซึ้งในการพูดภาษาไทยนะแต่มันรู้สึกน่ารักมันรู้สึกแบบเฮ้ยเรามานั่งดูหลายๆคน เขาพูดภาษาไทยกันมันตลกสนุกน่ารัก มันสนุกนะเพื่อนผมผมไปเปิดห้องน้องสาวที่เราเคยแบบว่าอยากสนับสนุนนะครับแต่ว่าต้องหยุดโอกาสไปหรืออะไรเงี้ยหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยได้พะได้ดูน้องคนนึง เป็นต่างชาติแต่สอนอีกคนนึงเป็นต่างชาติภาษาไทยสอนว่าเป็นอะไรนะขายหลังคาขายอะไรผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบ อืม แบบมันน่ารักมากๆเลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ตลกดีตลกดี เมทัลชีต อืมกล้องผมว่าอันนี้มันจะเสียละโทรศัพท์เนี่ยกล้องมันเริ่มจะไม่ไหวละ <laughs> แต่ละคนแต่ละช่องเนี่ยก็จะมีฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้ ก็น่ารักดี เยอะมากมายเลยนะ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมจริงๆมีมีครับจริงๆเพื่อนๆคงจะได้เห็นโปรเจกต์ หลายอย่างที่ผมตั้งใจลงทุนทุกๆอย่างมากทั้งกายทั้งใจทั้งทีมงานที่ประชุมกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนข้าม หลายอาทิตย์กันสุดท้ายก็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 ช่างมันครับพัง พังไปเพราะว่าแค่ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคิดได้แค่อย่างเดียวว่าเริ่มใหม่แต่มันก็มีความน่าเสียใจตรงที่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกเราว่าแบบในความทุ่มเทนะหลายคนไม่ได้มาอยู่ในจุดที่ที่เราเป็นที่เราต้องต้องเหนื่อยที่เราต้องคิดเราต้อง ทุ่มเทอะไรหลายอย่างมากแต่ว่าสุดท้ายมันแบบ พวกคุณไม่มีทางเข้าใจถ้าพวกคุณไม่ได้อยู่จุดที่ว่าพวกคุณเป็นคน ทุ่มเททุกๆสิ่งทุกๆอย่างเสียหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพวกคุณก็เลยไม่ได้เข้าใจกล้องกูเป็นไรวะเนี่ย โหนี่แม่งหล่อทะลุความมัวนั่นแน่หล่อแบบนี้ไม่ได้เป็นของคุณนะหล่อแบบหล่อแบบนี้ อย่าลืมไปพบแพทย์นะจ๊ะ หล่อแบบนี้ เป็นของแพทย์นะจ๊ะ
Okay, good night, Charlie. Good night, sweet dreams.
漫步在每一个街道。